เลขคู่พลังเบอร์ เบอร์โทรศัพท์ของใครที่มีหมายเลข 04 แล้วก็ 40 นะครับ เลขเนี้ยมันเป็นเลขของการซุบซิบนินทาครับ ตัวเลขเนี่ยมันจะบอกถึงความนิยมในการสอดรู้เรื่องชาวบ้านเขา แต่เรื่องของตัวเองกลับเหยียบจมดิน เก่งในการสืบค้นข้อมูลความจริง เอาตัวรอดเก่งนะครับ โดยเฉพาะในสถานการณ์แบบหน้าสิ่วหน้าขวานะครับ พูดง่ายๆครับเลขนี้คือเรื่องชาวบ้านเนี่ยฉันรู้หมด ยกเว้นเรื่องตัวเอง เลขเนี้ยเหมาะกับอาชีพ พวกนักข่าว โปรแกรมเมอร์ นักสืบ สายลับ นักเจรจาต่อรอง นักตรวจบัญชี และนักวางแผน
เรื่องสุราคนยินมาจักหน่